ณสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศโรมาเนีย ไม่ไกลจากเมืองคลุชนาโปกา มีป่าขนาดไม่ใหญ่นัก ชื่อว่าโฮยาบาซิอู ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเนินเขา แต่มันไม่ได้เงียบสงบเหมือนภาพที่เห็น ตรงกันข้าม มันถูกขนานนามว่าเป็นป่าผีสิงที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกแปด เมื่ออเล็กซานดรูซีฟ นักชีววิทยาชาวโรมาเนีย บังเอิญจับภาพบางสิ่งในท้องฟ้าเหนือป่าได้ มันคือ ยู เอฟ โอ รูปร่างประหลาดลอยวนอยู่เหนือยอดไม้ และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ผู้คนจำนวนมากที่เดินทางเข้าไปในป่า ล้วนบอกเล่าประสบการณ์คล้ายกัน ความหวาดระแวง อาการคลื่นไส้โดยไม่มีสาเหตุ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขัดข้อง แบตเตอรี่หมดอย่างไม่มีเหตุผล กล้องถ่ายภาพติดใบหน้าประหลาดที่ไม่มีใครเห็นขณะถ่ายภาพ นักท่องเที่ยวบางรายถึงกับหมดสติ และที่น่าสะพรึงที่สุดคือ ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งมองคุณอยู่ตลอดเวลา เรื่องเล่าที่เป็นตำนาน คือเหตุการณ์ในฤดูใบไม้ผลิ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า กลุ่มนักเดินป่าเข้าไปลึกในป่า และเมื่อพลบค่ำพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ ไม่ใช่ภาษาใดที่พวกเขาเข้าใจ และไม่ได้ดังมาจากทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่จากทุกทิศทุกทางพร้อมกัน แล้วทันใดนั้น หมอกหนาก็ปกคลุมป่า พวกเขารีบถอยหนี แต่เสียงกระซิบเหล่านั้นยังคงตามมาจนกระทั่งพ้นเขตป่า มีผู้คนจำนวนมากเชื่อว่า ป่าแห่งนี้คือประตูมิติ เป็นทางผ่านระหว่างโลกของเราและสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจ ป่าโฮยาบาซิอู กลายเป็นจุดหมายของผู้หลงใหลในสิ่งลี้ลับ เป็นห้องทดลองของนักวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และเป็นบททดสอบความกล้าของใครหลายคน คุณล่ะ กล้าพอที่จะเดินเข้าไปในป่าที่กระซิบถึงคุณ แม้ในยามที่คุณไม่พูดอะไรเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังจบแล้วฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ